วิธีการส่งคำสั่งซื้อขาย แก้ไขคำสั่ง และยกเลิกคำสั่งบนเว็บไซต์ TradingView กับ InnovestX วิธีการส่งคำสั่งซื้อขาย เลือกหุ้นที่ต้องการ กดปุ่ม Trade แถบเมนูด้านล่าง จะปรากฏหน้าต่างการส่งคำสั่งซื้อขาย เลือกประเภทคำสั่งที่ต้องการ จากนั้นเลือกประเภทการส่งคำสั่งที่ต้องการ เลือกแถบตลาด กรณีต้องการส่งคำสั่งซื้อขายตามราคาตลาด เลือกแถบจำกัด กรณีต้องการส่งคำสั่งซื้อขายตามราคาที่ระบุ กรณีเลือกประเภทคำสั่งจำกัด ให้ระบุราคา จำนวนหุ้น และเงื่อนไขระยะเวลาที่คำสั่งมีผลที่ต้องการ จากนั้นกดส่งคำสั่ง คำสั่งซื้อขายที่รอจับคู่จะปรากฏอยู่ในแถบเมนูออเดอร์ การเพิ่มโหมดการส่งคำสั่งซื้อขายแบบทันที กรณีนี้มักนิยมใช้เพื่อความรวดเร็วในการส่งคำสั่ง คลิกขวาที่พื้นที่กราฟของหน้าจอ เลือกเทรดและการตั้งค่าการซื้อขาย จากนั้นจะปรากฏหน้าต่างการตั้งค่าแชท เลือกแถบเมนูการซื้อขาย และเลือกส่งคำสั่งแบบทันที จากนั้นกดตกลง ที่มุมซ้ายบนของหน้าจอ จะสังเกตเห็นราคาขายปุ่มสีแดง และราคาซื้อปุ่มสีน้ำเงิน ซึ่งผู้ใช้งานสามารถส่งคำสั่งซื้อขายหุ้นในราคาตลาดได้ทันทีจากปุ่มนี้ วิธีแก้ไขคำขาย เลือกแท็บเมนูออเดอร์และคำสั่งที่ต้องการแก้ไข จากนั้นกดปุ่มแก้ไขออเดอร์ จะปรากฏหน้าต่างคำสั่งซื้อขายที่เลือก ระบุราคา จำนวน และเงื่อนไขระยะเวลาที่คำสั่งมีผลที่ต้องการ จากนั้นกดปุ่มเปลี่ยนแปลงออเดอร์ วิธียกเลิกคำสั่งซื้อขาย กดปุ่มเทรดและเลือกแถบความลึกของตลาดที่แถบหน้าต่างขวา กดปุ่มกากบาทในแถบคำสั่งซื้อขายที่ระดับราคาที่ต้องการยกเลิก ในกรณีที่ต้องการยกเลิกคำสั่งซื้อขายทั้งหมด ให้กดปุ่มกากบาท ยกเลิกคำสั่งซื้อขายในแถบออเดอร์ฝั่งซื้อ หรือกดปุ่มกากบาท ยกเลิกคำสั่งซื้อขายทั้งหมดในแถบออเดอร์ฝั่งขาย หมายเหตุ การส่งคำสั่งซื้อขาย แก้ไข และยกเลิกคำสั่ง สามารถทำได้หลายแบบ สามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ InnovestX